เอาละทุกคนก็อยู่ในหน้าเกมของ Anime Kingdom นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกริดกันทุกคน เมื่อวานนะครับโชคดีได้มา 2 ตัว แต่ในความโชคดีนั้นก็คือความโชคร้ายนั่นเอง เพราะว่า ID นี้มันไม่ใช่ของผมนะฮะ ยืมน้องมา ปั้นตัวละครของตัวเองนะครับ แต่ดันได้อีกริดมา 2 ตัว เอาเรื่องมาเดี๋ยวจับมันใช้นี่เลยแล้วกัน แตกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ห้ามแตกแล้วกัน 99% เลยนะ คงจะไม่แตกนะ ห้ามแตกนะ ใช้นี่ติดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ใช้ King Ant นะครับ 99 อันเนาะ โอเค ห้ามแตกนะ ของโอ้ มันต้องงี้ดิวะ เท่ๆทุกคน มา นี่ เดี๋ยวใส่โชว์เลยนะครับ 2 ตัว แล้วก็ได้ดาบมาอีก 1 เล่มด้วยเมื่อวานนะฮะ อ่ะนี่ฮะ ประมาณนี้สำหรับอีกริดเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอีกริดจาก noob ให้กลายเป็นโปรก็แล้วกันนะฮะ ก็ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำก็อันนี้เราย้ายมาโลก4ป่ะ passive นะครับ ให้หาตัวนี้ Wisdom นะครับ มา ก็หาตัวนี้ไปก่อนทุกคน อ่ะ เดี๋ยว ต้องใส่อีกิจเข้าไปก่อนนะฮะ ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็เลือก Wisdom นะฮะ ที่เหลือกด off หมดนะฮะ Wisdom กด on เอาไว้ แล้วก็ กด start ดวงดีว่ะ นะฮะ เราได้ ตัว Wisdom ก็คือไอตัวหมวกนั่นเอง มันเพิ่ม EXP นะครับ อ่ะ ต่อมามาที่โลก 5 ทุกคน โลก 5 นะครับ เป็นโลกที่เก็บเลเวล อัศวินเราหรือว่าตัวละครเราได้ดีที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ เอายูตาออกก็เอาอีกิตใส่เข้าไป นี่ฮะ เราได้หมวก Wisdom มาแล้ว หมวก Wisdom นะครับ บวก 30% EXP นั่นเองทุกคนยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ บางคนเขาจะกด auto เลยนะครับ แต่คลิปนี้ไม่นะครับ ขอจัดหนักจัดเต็มหน่อยละกันจังหวะนี้ อ่ะ ใส่หมวกตัวนี้ให้น้องเขาหน่อยนะครับ มันจะเพิ่ม EXP 20% นะครับ บวกกับ Wisdom เป็น 50% เนาะ อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่ไปยังวะ ไม่ยอมใส่เหรอ อ่ะ ใส่ดิ โอเค ใส่แล้วฮะ เครื่องหมายติ๊กถูก ติ๊กไปละ แล้วก็เดี๋ยวจัดน้ำยา EXP หน่อยละกัน 15 นาทีนะครับคูณ เข้าไป อ่ะ ดูดิ เห็นไหม EXP XP คูณ 5 ทุกคน เอาเรื่อง มา เดี๋ยวเรามา จัดเต็มระบบนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 1/60 นะครับ ดูดิ จะใช้เวลากี่นาทีในการอัพเลเวลนะฮะ จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ อ่ะ boost ไปเลยทุกคน ก็เปิดได้ทีละ 5 ตัวนะครับ EXP ทุกตัวที่ออกมานะครับ จะยัดให้กับ Epic ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Mythic นะครับ ลงไปนะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก ระดับลับไอ้กรอบสีแดงเนี่ย จะไม่ย่อยอัตโนมัตินะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเรากินน้ำยา 15 นาทีไปใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำยา 15 นาทีนั้นจะเหลือกี่นาทีนะ มาทุกคนในที่สุดอีกิจเราก็เลเวลตันนะครับ 60/60 แถมเต็มหลอดด้วย damage อยู่ที่ 400,000 นะครับ ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น <laughs> แม่งโคตรไวทุกคน ไวปะ ไวมากนะครับ ปกติแม่งเป็น 10 นาทีนะฮะ เจอสูตรนี้เข้าไป ใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งยัดเต็มระบบนะฮะ 60/60 ทะลุหลอดนะฮะ จังหวะนี้ไม่ถึง 5 นาที จบปิ๊งเลเวล 60 ละ มา ต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเพิ่ม status ให้น้องเขาหน่อยละกันเนาะ มาขนาดนี้แล้วนะครับ มันเป็นตัวละครที่โคตรจะ rare เป็นตัวละครที่โคตรจะ rare ใช่ไหม เราต้องไปโลก 3 นะครับ โลก 3 มาหาตัวนี้นะครับ ขอจัดหนักจัดเต็มเลยละกันสำหรับอีกิจตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ 10 หมดบอกเลยว่าไม่เลิกนะฮะ อ่ะ status ที่ต้องการนะครับ 10 ล้วนๆนะฮะ จังหวะนี้โคตรโหดโคตรอันตรายจัดหนักจัดเต็ม ไม่รู้ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ King Ant เรามีประมาณ 3,000 นะครับ King Ant เรามีประมาณ 3,000 ถ้าโชคดีก็ใช้น้อยหน่อย แต่ถ้าโชคไม่ดี 3,000 ก็ไม่เต็ม 10 นะครับ แต่ขอให้มันหมาแล้วกันนะ จะได้จบภายในคลิปเดียวนะฮะสำหรับ อีกริตตัวนี้นะครับ มาทุกคนมันได้ Attack Speed กับวิ่งเร็วมาแล้วว่ะ 10 เต็ม 10 ว่ะทุกคนทีนี้นะครับ เหลือ Hit Damage อุ้ยแม่งออก 9 เหลือตัว Hit Damage กับ Ulti Damage นะครับ ต้องการ 10 เท่านั้นนะ 2 ตัวนี้ ถ้าไม่ได้ 10 คือไม่เอานะครับ 2 ข้างบนนะครับ มันต้อง 10 เท่านั้น ถ้าไม่ 10 คือไม่สุด บอกเลยไม่ 10 คือไม่สุด เพราะว่าถ้า 9 อ่ะมันอยู่ที่ 50% ถ้า 10 ปุ๊บมันอยู่ที่ 65% ซึ่ง 15% นั้นน่ะความต่างแม่งโคตรเยอะ อ่ะ เดี๋ยวตัดไปดูดิ มันจะหมดก่อนหรือว่ามันจะได้ก่อนนะทุกคน มาใส่สุด ใส่สุดเอาเลยเรียบร้อยฮะ damage มาแล้วยังไง ulti damage ulti damage ต้องมาแล้วแหละ นี่แหละไอช่องสุดท้ายเนี่ยงานหยาบเพื่อนๆ แม่งไม่ค่อยจะมาช่องสุดท้ายนะครับ มันจะหมดตูดก่อน เพราะมันใช้ King Ant ตัวละ ไม่ใช่ตัวละ 8 อันต่อการสุ่ม 1 ครั้ง นี่ไง นี่ไง นี่ฮะ ใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งจัดเต็มระบบสุดจัดประหลัดบอก นี่ฮะ 10 10 หมดเลย 10 หมดเลย โคตรสวย โคตรสวย โอ้โห แม่งใช้โคตรน้อยแม่งใช้คิงแองไม่ถึงเท่าไหร่ไม่ถึง 1,500 ดู damage 670,000 ทำไมตอนทำตัวละครตัวเองแม่งไม่ดวงดีแบบนี้วะ มาทำตัวละคร คนอื่นนะ มาทำตัวละครน้องเขานะแม่งดวงโคตรดีเลยฮะใช้คิงแอนโคตรน้อยนะของตัวเอง 6,000 แม่งยังไม่เต็ม10เลย ยังเต็ม10ไม่หมดทุกช่องนะครับเหลือขาดไปช่องเดียว อ่ะ นี่แหละฮะมันไม่ใช่ตัวเรา <laughs> ถ้าเป็นตัวเราอ่ะมัน นะอ่ะมาต่อเลยที่ passive แล้วกันทุกคน เราต้องเอาหมาแดงเท่านั้นนะครับอ่ะที่เหลือเรา off ให้หมดนะครับมา off ให้หมดนะครับ Wisdom off ให้หมดเอาเป็นหมาแดงเท่านั้นทุกคนตอนนี้นะครับเรามีเหรียญ reroll อยู่ที่ 22,000 25,000 กับอีก6 25,000 กับอีก600ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าถ้าเราจะเอา buff หมาแดงเนี่ยเราจะใช้เท่าไหร่นะครับในการสุ่มครั้งนี้เนาะ โอ้โหบอกเลยว่าการสุ่มครั้งนี้แม่งยาวนานมากทุกคนนั่นไงออกแล้วนะฮะ การสุ่มครั้งนี้ยาวนานมากนะครับโอ้โหล่อเกือบชั่วโมงกว่าจะได้ buff หมาแดงตัวนี้นะทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ นั่งอัดตั้งนานนะครับบอกเลยหมดไปเท่าไหร่ครับหมดไปประมาณตีไปอะไร วะตีไป 4,000 ไหม 4,500 ไหมตี 4,000 นิดๆไป ในที่สุดเราก็ได้มานะฮะอีกริด โคตรเทพโคตรโหดโคตรซิ่งโคตรเฟี้ยวนี่ 2.5M ทุกคน อ่ะแต่ว่ามันยังไม่ใส่อาวุธนะครับเรามีอาวุธอีกริดด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเอาอาวุธอีกริดเนี่ยไป ออฟให้ติดนะครับแล้วตอนนี้เกมแม่งอัปเดตด้วย มันบอกจะอัปเดตแบบมินิใช่ไหมตอนตี 4แต่แม่งมาอัปเดตตอนตี 5นะครับอ่ะไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไว้ก่อนมาเรามาอัปเกรดดาบอีกริดหน่อยละกันทุกคนดาบเล่มนี้บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้นะครับบวก damage 15% ถ้าไม่ได้ buff นี้เราไม่เอานะครับบอกเลย น้องเขาเนี่ยมาสุดขนาดนี้แล้วนะฮะถ้าจัดไม่เต็มระบบ damage คูณแม่งก็ขาดขาดหายหายอ่ะพูดแค่นี้เลยนะฮะอ่ะ off ที่เหลือ off นะครับเขียวแค่ตัวเดียวเอา damage เพื่อนๆมา ก็ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 3,900 นะครับแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆจนเหลือ 3,300 นะ คือมันใช้เยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ buff ตัวนี้นะโอกาสมันออก 0.2% นะทุกคนมันเป็น buff ที่ดีที่สุดแล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกน้อยที่สุดนะครับต้องเป็น buff โจมตีเท่านั้นแล้วอย่าทะลึ่งเอาอีกิตไปเป็นตัว lucky team drop นะบอกเลยโดนคนทั้งเซิร์ฟด่านะเพราะเขาหากันให้ควักนะครับอดหลับอดนอน <laughs> หากันให้ควักเองเอาอีกิตไปทำ team drop โดนสับแช่งแน่นอนจังหวะนี้นะอ่ะก็ลดมาเยอะพอสมควรจาก 3,900 เหลือ 3,300 นะครับใช้ไป600 กว่าชิ้นแล้วทุกคนจะมาปะวะเนี่ย อ่ะโอเคทุกคนมาพอดีนะครับอ่ะ buff นี้แหละเป็น buff ที่คู่ควรที่สุดนะครับเป็น buff บวก damage 15% เป็น buff ที่แจ๋วที่สุดละสำหรับสายโจมตีนะฮะเดี๋ยวเราเอามาติดตั้งให้กับน้องอีกริตเลยละกันทุกคนมาก็ อีกริตตัวนี้ใช่ไหมน่าจะ damage ทะลุเรนโกคุแล้วนะครับอ่ะติดตั้งดาบ1เล่มทุกคน ใส่เข้าไปนะครับปักเขาให้ จะบอกว่าอีกิตเนี่ยมันใส่ดาบอื่นไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นดาบของเขาเองก็คือดาบในดันของเขานะก็ตัวนี้ 3.5 เรนโกคุ 2.8 ทุกคนอีกิตแรงกว่าเยอะนะครับแล้วยังไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะตอนนี้แล้วก็ใส่ดาบแค่เล่มเดียวนะครับเราต้องหาดาบอีกหนึ่งเล่มมาใส่ให้น้องเขานะ บอกเลยแม่งโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนหมวกหน่อยแล้วกันหมวกของ คิซุยนะครับ เอาอาชิ้นนี้แล้วกันมาใส่เข้าไป มันบั๊กอีกแล้วเหรอ ต้องออกเข้าเกมใหม่ปะเนี่ย ถอดก็ไม่ได้นะ อ่ะถอดออกไหม ดูดิแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ ใส่ได้ไหม บางที item มันใส่ไม่ได้นะครับถอดไม่ออกเราก็ต้อง ออกจากเกมนะจังหวะนี้น่าจะใส่ไม่ได้น่าจะบั๊ก ใส่ดิ ใส่ไม่เข้าครับ ใส่ไม่เข้าว่ะใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้านะอย่างนี้บั๊กแน่นอนทุกคนสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือออกเข้าใหม่นั่นเอง ก็รีตัวเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะฮะ Anime Kingdom รอมันโหลดสักพัก ทำนานเหมือนกันนะตัวนี้บอกเลยเกือบ2ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ buff ครบทุกอันนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เห็นไหม stack โคตรสวยนะฮะ มันใส่เข้าไปแล้วนะครับบอกแล้วว่ามัน bug 3.78M กูจะหลุด โอ้โห damage แม่งโคตรพุ่งทุกคนนี่มันยังไม่ได้ใส่ดาบอีกชิ้นหนึ่งนะแล้วก็หมวกของเขาเองนะ ถ้ามันได้หมวกของตัวมันเองดาบอีกเล่มหนึ่งนะบอกเลยแม่งโคตรตึงไม่มีใครตึงกว่านี้แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดู damage ของน้องเขากันนะครับว่ามันจะ โหดร้ายขนาดไหน ไป เอาตัวนี้เลยทุกคนบอสใหญ่ที่สุดในเกมนะครับเลือดเท่าไหร่วะเมื่อกี้10 billion ป่ะ ขอแบบใส่เดี่ยวเลยแล้วกันจังหวะนี้เป็นไง skill สไลด์เข้าสไลด์ออกนะฮะแล้วก็แทงฉึกฉักฉึกฉักแล้วก็ฟัน อ่ะนี่เห็นปะ ulti 1 2 3 4 5 6เอ้ยน้องเขาฟันกี่ทีวะเดี๋ยวนะไม่ได้นับแบบจริงจังว่ะแต่ว่า ulti แรงมากทุกคนเห็นไหม โคตรเท่นะครับโชะโชะ ใครรู้บอกด้วยละกันจังหวะนี้ลืมนับนะฮะ เห็นปะไม่เห็นหลอดแล้วแล้วจะนับยังไงวะเนี่ยเห็นปะ ulti แรงเกิน คิดสภาพนะครับมีอีกิตแบบเนี้ยในทีมเนี่ย สัก6ตัว <laughs> 6ตัว ขอเยอะไปเปล่าวะ แม่งโคตรตึงนะครับดูดิ เป็นไง ความโหดของน้องเขา โอ้โห ไปหากันใส่นะทุกคน อดหลับอดนอนนิดนึงนะครับ ถ้ามันได้มาก็ถือว่าคุ้มนะฮะตัวนี้ แต่อีกไม่นานนะฮะ ถ้าเกมมันอัปเดตก็คงมีตัวอื่นมาตบน้องเขาแหละนะฮะ แต่ก็ตอนนี้ก็โคตรเท่อะบอกเลยดูดิ เจอใส่บัฟหมาแดงเข้าไปด้วยนะครับ ดูดิ ดวงตาพญายมนะครับ โคตรเฟี้ยวทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอีกริตอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ ไปแล้วครับ บาย